สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องีเก y เ a m e r นะครับแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม t u e Point Hospital ใน EP ที่8ครับผมแล้วผมก็ได้เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงบาลนี้เห็นบอกว่าจะมีการปลดล็อกแผนกผ่าตัดด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นก็ต้องมีแผนกต้อนรับก่อนเนาะแล้วก็เช็คสภาพอากาศเป็นเขตหนาวเหมือนเดิมนะครับก็ใส่เป็นน้ำผู้ไฟแล้วก็จ้างผู้ช่วย ระหว่างที่รอคนไข้ครับก็เดี๋ยวทําห้องแพทย์ก่อนจ้างแพทย์มาแล้วก็เตรียมตู้ขายต่างๆก่อนเลยนะครับเขาต้องการบอร์ดเนาะโอเคได้บอร์ดบอร์ดทั้งคู่เลยเราเอาบอร์ดมาลงใส่พยาบาลสักสองคนจะตั้งตู้ขายอะไรก่อน เราต้องมีถังขยะด้วยเนาะทั้งสองที่แล้วกันภารกิจหลักเราคืออะไรบ้างฝึงงกอบรมพนักงาน10คนรักษาผู้ป่วยในการผ่าตัดสิหคนแล้วก็แล้วก็อะไรเนี่ย ป่วยหัวแตกเหรอหัวอะไรสักอย่างนี่แหละโอ้ลืมในวอร์ต้องมีหม้อน้ําด้วยเอาเป็นขนาดใหญ่ไปเลยแล้วกันนะและ้วก็อย่าลืมครับห้องน้ําแล้วก็ห้องพักพนักงานผมลืมจ้างพนักงานครับเดี๋ยวเพิ่มเข้าไปสักสองคนแล้วกันนะ แล้วแพทย์ก็ไม่พอแล้วเอาทักษะการผ่าตัดมาด้วยเลยและกันเพื่อได้ใช้แล้วก็นโยบายครับเป็นวิชัย100%้เนะแล้วก็ตัดสินใจรักษาเร่งด่วนแล้วก็โปรโมตพนักงานอัตโนมัติ Here's an old one. After naming it Two Point County, our founding fathers were told that a third point had been discovered on the Pointy Mountains. This third point didn't fit their agenda. So they have it removed behind enormous closed doors these are the kind of people who will stop at nothing to make sense of the world I'm sure you'll join me in saying that they sound like a bad hang a very bad hang indeed Any suspicious objects should be poked with a special stick <coughs> ่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมขยายพื้นที่รอแล้วกันนะขยายไปเรื่อยๆนะห้องวินิจฉเริ่มวินิจฉัยไม่ได้แล้วครับงั้นเพิ่มห้องวินิจัยนะครับ เอาเป็นห้องนี้ก่อนละกันถ้ายังวิ่งินิจฉัยไม่ได้อีกก็คงต้องเป็นอย่างอื่นนะยังวินิจฉัยไม่ได้ครับงั้นก็เป็นวินิจฉัยทั่วไปเลยแล้วกันนะเพิ่มอีกห้องหนึง่งเรามาดูรางวัลดีกว่าเริ่มโอ้เราพึ่งได้ครั้งแรกครับไม่มีผู้เสียชีวิต โอ้โหนี่ได้ยากมากนะพึ่งได้ครั้งแรกเลยเราเจอโรคใหม่มาแล้วครับโรคหัวเต่าโอเคให้ผู้ป่วยรอก่อนแป๊บหนึ่งนะเอ่อพัติกรรฉุกเฉินห้องผ่าตัดอันนี้ยังเพิ่งใช้ยังไม่ต้องการยังเรายังไม่พร้อมและโรคหัวเต่าเราไม่มีด้วยเราต้องวิจัยด้วยเออเราต้องวิจัยใหม่ด้วยงั้นก็ต้องส่งกลับบ้านก่อน แล้วคือโรคหัวเต่าเยอะมากเลยทีนี้เดี๋ยวส่งกลับบ้านก่อนแล้วกันนะมีโรคก,กระดูกหักเรามีแล้วนะครับเราก็สร้างได้เลย <t> กระดูกหัก รู้สึกว่าเราต้องทำห้องวิจัยแล้วครับเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆโลกที่เราไม่รู้จักมาแล้วห้องฉีดยาทีนี้โรงพยาบาลเราเป็นหนี้แล้วครับทุกคนยังอออยังไม่ได้เป็นหนี้แค่ติดลบ พอมาเจอของจริงคือหัวเต่าเต็มไปหมดเลยผมว่าต้องกู้แล้วละ่ะนะต้องกู้แล้วไม่ไหวละขอกู้สักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็สร้างสร้างอะไรไม่ได้เลยอะ่ะกู้เพิ่มโอ้นี่กู้เยอะเลยมานะสร้างโลกหัวเต่าน่าจะได้ไรายได้จากโลกนี้แหละขนาดห้องประมาณนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะ ไม่ได้หรอตรงนี้ล่ะไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ก็แหละระหว่างที่มีเงินอยู่นะก่อนที่เขาจะมาเก็บนี่ว่าสร้างห้องผ่าตัดไปเลยแล้วกันต่แต่งห้องสักเล็กน้อยครับใส่ของที่เขาให้ใส่นะที่เขาแนะนำให้ใส่เรียบร้อย lose your place in the queue. correspondent Alan Dongle here. A local hospital has developed a treatment for turtle head called the turbo plunger. It should allow all those shy patients to finally come out of no their no no shells. ผมว่าผมเอาเหตุฉุกเฉินการผ่าตัดมาเลยดีกว่าผู้ป่วยสี่รายนะครับต้องเอามาแล้วเพราะว่าเรามีห้องแล้วด้วยเราขาดเงินด้วยต้องใช้นี่เรามาดูการผ่าตัดกันครับอ่าผ่าท้องมาแล้วยังไงต่อโอ้โหได้นาฬิกาได้นาฬิกาจากข้องคนด้วย <old> name, oh Assistant right. wanted. In reception I can handle Remember, none of these theories have been confirmed, but that's how you know they're true. When they get confirmed, that's when you know that there's something fishy going on. Anyway, I'm off to sleep with my eyes open. End of <flow> year approaching. Office. Wanted research. Needed room. ผมว่าผมเพิ่มแผนผ่าตัดดีกว่าน้อยไปเพิ่มห้องผ่าตัดอีกห้องหนึง่งน่าจะได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็ห้องแพทย์อีกห้องหนึง่งคิวยาวแล้วชำระเงินกู้เลยดีกว่าเรามีรายได้แล้ว New ที่รมลี Fruity <of> Fishmongers. We sell some of the fish you recognise. And some you don't. Oh, Twenty-four hours a day. This is Two, -two Point Radio. Assistant required in reception. Search, please. Thorn. On Two Point Radio. You tuned into Two Point Radio, and I'm your host, Ricky Hall. And stick around for some fabulous tunes and just a little bit of chat. ห้องทำงานแพทย์ก oh. ็ยังน้อยไปอยู่ดีนะผมว่าต้องเพิ่มแล้วล่ะ Yesterday was the 25th anniversary of my time here on Radio, but We didn't have all these technological gizmos. We had to wind up the records manually and shout really loudly. Oh, how times have changed! Doctor required a GP's office. VIP visiting the hospital. Nurse to cardiology. Wired in research. We're close to ward season. Tension. Don't feed the ghosts. They're dead. Thank you. The healthcare branch the Bran well, of the Orb should just fine. เอาละครับเริ่มอยู่ตัวแล้วโรงพยาบาลเราเดี๋ยวเราทำภารกิจเลยดีกว่าลืมไปเลยว่าต้องทำภารกิจนะ Oh, football blown by. Nurse to cardiology. Nurse wanted in fluid analysis. Fire test. There's really a fire. That's the test. Doctor to research, please. Well, obviously that was not the tune I meant to play, but it seems we have one of those pesky viruses in the system. Wait. No, my producer's telling me we've been hacked. It's just one of those days. I have no idea what song will play next, but I hope it's a good one. Turtlehead patience on the way. Training course complete, class dismissed. Please leave toilets as you would hope to find them, not as you would expect to find them. Assistant required in reception. Attention, don't feed the ghosts, they're dead. Thank you. Maintenance announcement. Oh, bins will become full. Announcement, toilets need routine servicing. I know you. You've always wanted a place to call your own. Good morning. Somewhere that somehow mixes the cool of the city with the calm of the countryside. Welcome to Camouflage Falls. Coming soon to Two Point County, Camouflage Falls. ทีนี้ภารกิจเราคือ,อ,คอผ่าตัดสามสิบลายผมว่าทำการตลาดสักหน่อยแล้วกันนะแล้วการผ่าตัดมันอยู่ในมวดไหนสัญกรรมไหมน่าจะสัยกรรมนี่แหละ,อะลองดู Chorus Bridge out on Swampley is in danger of collapsing after being struck by a meteorite last night. Drivers are urged to drive over it really fast, just in case. More news coming up just as soon as we have it. <coughs> Automated snack machines need restocking manually. Patients should seem less sick and more cured during the health inspector's visit. End of year approaching. Helen Topsoil has sent in this uplifting saying which never fails to bring a smile to her face. Life is like a carrot. It's your job to be a rabbit. Well, if nothing else, you'll have good eyesight, I suppose. A jury calling doctor. Doctor needed to run x-ray machine. Turtlehead patients, on the way. Surgery now arriving. Doctor wanted in research. Two Point Radio. It is time to leave the woes of your petty, pointless little lives behind and listen to the Ooh. fountainhead of wisdom that is I, Sir Nigel Bickleworth, here on Two Point Radio. Can patients please use the toilets provided? Janitor to repair turbo plunger. Maintenance required cardiology training course complete class dismissed oh. please leave toilets as you would hope to find them not as you would expect to find them. if you're thinking of checking yourself into a holistics commune or purchasing one of their many visible products i can save you the considerable expense not to mention social embarrassment by offering an alternative simply rub some basil on your dead hair and howl at the moon. พอทำแคมเปญผ่าตัดครับรู้สึกว่าผ่าตัดจะเยอะมากเลยครับห้องหนึ่งในคิวแปดคิวหกเลยเนี่ยแปดหกโอ้โหเยอะมากพอดีภารกิจเราก็จะเสร็จเร็วด้วยเนาะแล้วก็เหลือแค่ฝึกอบรมพนักง,งานอยู่เนี่ย Missed. We're sorry for the litter that you dropped on our floor. Domesticated? Try litigating. The Bureau Cats are back with more wacky administrative mishaps than ever. No amount of paperwork is going to stop these cats from landing on their feet. Watch Bureau Cats every day on Bungle Kids 24 hours a day. This is two point radio. Required in marketing. Warning. The hospital is on fire. These leave toilets as you would hope to find them, not as you'd expect to find them. surgery now arriving. janitor required to mend ultrasonic cannon. announcement: automated snack machines need restocking manually. we're close to award season. nurse required in injection room. and now, my ever popular guide to good manners, in which i turn my attention to wedding etiquette. the first step should always be to decline the invitation. เสร็จแล้วครับรกิจโรงพยาบาลสองดาวนะก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรอีกแล้วได้โบนัสสองหมื่นแล้วก็คูโรดอีกร้อยห้าสิ วิจกิตต่อไปฝึกอบรม30ผ่าตัด50โอ้งั้นก็ต้องทำห้องผ่าตัดเพิ่มทำห้องผ่าตัดเพิ่มแล้วก็แคมเปญผ่าตัดครับเพื่อดึงดูดมา ดึงดูดคนไขมาเยะๆก็ฝึกอบรมเกี่ยวกับการผ่าตัดครับ w o p o i t r i we continue our efforts to improve our listeners' minds with another lesson in the correct usage of English grammar. If you ever write defiantly when you mean definitely, I shall hunt you down and beat you about the head with an umbrella. How's that for defiant? Patients for surgery now arriving. Janitor, please prepare Heart Racer. Training course complete, class dismissed. Today I shall be reviewing the new driverless limousine service, Ruder. Exquisite luxury, no annoying chit chat, and a driving program designed to inconvenience all other motorists. Other than the journey ending by veering off a cliff, I can thoroughly recommend it. Patients for surgery now arriving. Call Qualified janitor to combat ghost fleas. Doctor to Megascale, maintenance announcement. Bins will become full. Roach Burgers first drive through has opened in Grockle Bay. Now you can order your extra crunchy burgers without leaving the comfort of your car. And remember, order more than 10 Roach Burgers and get a free road shake 24 hours a day. This is Two Point Radio. Janitor required to fix x ray machine. The health minister is arriving. We're close to our ward season. Doctor to X -ray. if i sound particularly unctuous today, it is perhaps due to my new imported cashmere seat warmer. never has my posterior been so impeccably toasty. i pity all you impoverished listeners whose hindquarters shall never know such opulence. we're sorry for the litter that you dropped on our floor. patients for surgery now arriving. Could patients, please use the toilets provided. แพทย์ที่สุ่มมารู้สึกว่าไม่ค่อยมีผ่าตัดเลยครับช่วงนี้ธุรกิจสามยากลือเกินหรือว่ารมอีกตั้งโอ้เยอะเลยเนี่ยสามสิบคน Put down your pitchforks and take a deep breath. Ricky Hawthorne is here. Today on Two Point Radio, I'll be taking you through a day in the life of yours truly. We start the way I start every day, with some music I don't know the name of. Training course completed. Patients needed in a staff room. Patients for surgery now arriving. I'm in to วิธีใช้ไม่ค่อยเยอะเลยวิธีใช้มีแค่15คนผ่าตัดก็ไม่เยอะ18เอาการรักษาแล้วกันการรักษาเนี่ยเห็นการรักษาอบรมสัก11วัน8วัน8วันน่าจะน้อยสุดแล้วนะ h d my first task is finding my slippers they could be in any of 17 or 18 locations and so this can take some time once they're found i have some oats and homemade cottage cheese and dry iron my clothes for the day ahead training course completed these leave toilets as you would hope to find them not as you would expect to find them training course Class dismissed. Clothed, fed, and ready to go, I'll listen to my show from the day before to focus my craft. I take extensive notes in a shorthand of my own devising before shredding them and filing the remains. I find it's important to have your own creative process. Training course completed. Nurse needed Any chromotherapy. maintenance announcement. Toilets need routine servicing. Nurse wanted on the ward. Training course. Class dismissed. Fire test. There's really a fire. That's the test. Patients for surgery now arriving. Please leave toilets as you would hope to find them, not as you would expect to find them. Jasmine Odyssey is back, and there's no getting rid of her. The hit album Salivation features unmissable singles like Oh No, Not Again. Oh No. Not again. And no feeling like when I'm feeling feelings. <melodic> Stream Jasmine Odyssey today on Bungle Music. Training course completed. Attention. Urinating anywhere in the hospital will not be tolerated. I'll <Sooner> <makesin> <makesin> <meet> <makesin> <meet> ก็อ p นี้จบเพียเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะออโรงพยาบาล3ดาวแล้วเหลือแค่จะย้ายไปโรงพยาบาลใหม่ก็คงจะเป็น e นะีพีหน้าครับถ้าชอบกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามด้วยนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแสดงความคิดเห็นมากันได้นะครับผมอี EP นี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับผม